ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ
ใช่แล้ว วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะครับ เดี๋ยวมีน้องแจ็คกี้คนหนึ่งก็จะนั่งดู
ครับพี่บูสวัสดีครับพี่บู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แจ็คกี้อยู่ไหนเนี่ย
ที่อยู่บ้านครับที่เพิ่งถึงบ้าน
แจ็คกี้อยู่บ้าน
ไป
โอ้ยแจ๊กกี้ทำงานมาเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าแจ็คกี้
เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยครับ
เฮ้ยแจ็คกี้ถามคำตอบคำอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
เออ
เออ
อะไรแจ็คต้องหาฟิลเตอร์แล้วเรารู้เลย
โอ้หาฟิลเตอร์
หาฟิลเตอร์
แจ็คกี้มี มีฟิลเตอร์จังหวะหัวใจนายสะอาดเปล่า
มันจะมีอยู่นะฮะ
อ่า เดี๋ยวให้พี่แจ็คกี้หาก่อนนะครับ พี่บูทำไมพี่บูขาวขนาดเนี้ย
ครับ
กินหลอดไฟนีออนเข้าไปปะเนี่ย พี่ใหม่ก็ขาว
โอ้โห
โอ้เฮียดำไปเลยอะ
เมื่อวานเมื่อวานมีซีนบูเปิดตัว เปิดตัวแบบหล่อ
เอ๊ะเมื่อวานซีนพี่บูคืออะไรนะ
ใช่ เอ่อ
ๆเดินมาบอกว่าสะพี่สาว
อ๋อเป็นซีน ซีน ใช่นี่นี่มันพี่สาวที่ที่แบบช่วยให้ พี่ใหม่เข้าห้องไง
อ๋อเที่ยวขยะไป
เข้าห้องพี่พุทธอ่ะใช่ครับ
เออ เอ้ย พี่พูดดูละครตัวเองปะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้กำลังกำลังสับสนกันอยู่ว่าเอ๊ะตอนเมื่อคืนนี้อะไรนะ
แต่วันนี้วันนี้มีแจ็คกี้เยอะ
ใช่ วันนี้มีพี่แจ๊ค
ใช่ไหมวันนี้มีแจ็คกี้เยอะ
พี่บูก็มีนะครับ วันนี้สองหนุ่ม
ใช่ครับ
ออก ส่วนพี่ใหม่ก็ ซกมกเหมือนเดิมเลยฮะ เล่นคุณศิระซะแบบ โอ้โห
โอ้ยเป็นซีนที่เราถ่ายกันนานมากเลยเนาะพี่พุทธเนาะ
นานมาก ซีนอ้วกกระจายเต็มหน้านี่คือแบบ โอ้ my god
ไม่ไม่ได้อ้วกใส่หน้าพี่พุทธนะคะ คนที่อ้วกคือพี่จุ๋ย
คือ พี่จุ๋ยก็คือตอนที่ถ่าย
แต่ว่า
คัดแคบก็คือพี่จุ๋ยนั่งอมอ้วกอยู่ตรงหลังกล้องนะครับ แล้วก็พ่นเข้ามาพุ่ง ไม่รู้พี่เขาโกรธอะไรหรือเปล่าเนาะ
เต็มเต็มเลยอะ
แจ็คกี้สรุปมีไหมเนี่ย
ผมเอ่อสไลด์ฟิลเตอร์ไม่ได้ครับมันหาไม่เจอ
อ้าว หาไม่เจอ อุ้ยสงสัยต้องให้มัมหมี่สักคนหนึ่งสอนแล้วล่ะครับ
มามีสอนหน่อยมามี
อุ้ยอุ้ยมัมหมี่ต้อง
ได้ละ
มาแล้ว
อุ้ย
นี่มาแล้วมาแล้ว
เก่งมากดูหน้านี้นะหน้ามันดีใจมาก
มีคนเม้นบอกว่าแจ็คกี้คือหาฟิลเตอร์ไม่เจอแน่ๆ
ๆมากอะ
อืม
ขอแคปหน่อยได้ไหมคะทุกคน
ต้องทำหน้าไหนฮะ
ท่าไหนดี
อ๋อทำท่าเดียว
ขับด้วยนะ หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
น่ารักติ๊กกี้
โอ้ยที่กี่โมงแล้วละครจะมา
อีกสิบเจ็ด
ยัง
อีก
นาทีครับ
สิบเจ็ดนาทีครับ
ก็วันนี้มาไลฟ์เนาะมามามาพูดคุยกันนะครับกับแฟนๆจังหวะหัวใจนายสะอาดแล้วก็เดี๋ยวดูสดไปพร้อมกันเลยแล้วก็เข้าไป พูดคุยไปเม้นต์กันได้นะในทวิตเนาะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับวันนี้อี
วันนี้แฮชแท็กอะไรครับ
พีหก แล้วจังหวะหัวใจนายสะอาด อี พี หก
อี พี อะไรนะ อี พี หก
ใช่ครับ
เออ
ปันปันปันไปเลย
แล้วก็เพลงประกอบละครเรื่องนี้ก็เพราะด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงว่ารักที่ต้องหยุดไว้แล้วก็มี
นี่
มีอีกสองเพลงนะที่
เฮ้ย
เออ
พี่ส้มกับพี่ตู่ร้อง
นี่อะไรนะแจ็คกี้จะร้องให้เราฟังตรงนี้เลยเหรอครับเฮ้ยแจ็คกี้บ้า
เออ อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอฮะ
อ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ของแฟนๆก่อนว่าว่าแฟนๆอยากฟังหรือเปล่า
ไม่ไม่อ่ะ
อืม
หรือว่าอยากดูเฮียเฮียพุทธเต้น
จี ยู Center บริการด้วยใจ
โอ้ยทำทุกอย่างเลยนะเพื่อละครเราอะ
แน่นอนอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวจะได้เห็น นางเอกเต้นได้เห็นพี่แจ็คเต้นแน่นอนสำหรับเพลงประจำห้าง พี่บูมีเต้นไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับเพลงเพลงนี้ไม่มี
แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวพี่บูก็จะ
พลาดไปได้ยังไง
จะเต้นให้เราดูทีหลังก็ได้ อืม
ได้ครับ
อ่ะมีคนแบบบอกว่าอยากฟังเสียงแจ็คกี้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพลงตัวเองอย่างเงี้ย
<coughs> เพลงผมใช่ไหมฮะ
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะเอาพวกเราปรบมือเร็วปรบมือ
ได้
นี่
สดๆตรงนี้เลย
อุ๊ยทำไมเสียงตบมือดังมากเลยอ่ะบ้านใครมีคนเยอะน่ะ
บ้านพี่พุทธแน่เลยฮะ
แน่เลย
เราอยู่ในสตูดิโอ อ่ะสามสองหนึ่งเชิญครับ
<laughs>
สุดท้ายแล้วถ้ามันต้องเจ็บจะเก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียว เมื่อทั้งหัวใจเธอควรอยู่กับใครที่เขานั้นดีมากมายปล่อยให้ฉันเสียใจเองดีกว่ากับความรักนี้คงต้องหยุดไว้ แต่ก็คงที่สุดแล้วหัวใจ ได้รู้กันได้รักเป็นอย่างไร
โอ้ย
เพราะมาก
ต้องใจ
ร้องบ่อยขนาดนี้ทุกคนต้องร้องได้แล้วนะฮะ
<laughs> อุ๊ย เออ
แฟนๆคือปรบมือกันเกรียวกราวมากครับเป็นไงครับโซเชียลครับถูกใจไหม
พอค่ะ
อืม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเพราะมากเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เพราะมากเลยค่ะปรบมือรัว
อุ๊ยเมื่อกี้เหมือนเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะ บอกว่าอยากฟังพี่ใหม่ร้องเพลงใช่ไหม
ผมก็อยากฟัง
ใช่ไหม อะไรนะ
<laughs> ผมอยากฟังเหมือนกัน
จะตะกี้ก็อยากฟังเหรอ
ใช่ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกังหันคุณอย่าเพิ่งเฟดตัวเองออกไปสิคะ
ดูสิคะกดดันมากเลยอ่ะเปลี่ยนเรื่องได้ไหมอ่ะ กดดันมากเลยอ่ะ
อ่ะถ้าใครอยากฟังพี่ใหม่ร้องเพลงนะครับหัวใจมารัวๆเลยคอมเมนต์มารัวๆเลย
เรตติ้งเรตติ้งถึงห้าเมื่อไหร่ดาวีร้องเพลง
เอ้ยจริงเปล่า
โอเคจะรอดูนะฮะ
น้อง
โอ๊ย
น้องถ้าเรตติ้งห้านี่คือ
<laughs>
โอ้โห
แกก็คงจะร้องกันหนูอ่ะ
ชนะ ถ้าเรตติ้งห้านี่คือ ร้องสี่คนเลยอ่ะ อืม
วันเกิดใครวันเกิดใคร
อุ้ย ฮะ
วันเกิดใครใครเพิ่งเกิดใครเพิ่งเกิดที่ผ่านมา
เดือนนี้พี่บูเพิ่งเกิดไปฮะ
เฮ้ย นี่ ผมเพิ่งเกิดที่ผ่านมาแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคนเกิดเร็วๆนี้อีก
จริงเหรอเฮ้ย
ใช่
ใคร ใคร
พี่บูเกิดวันไหนอ่ะ
ผมเกิดวันที่สิบห้าครับ
อ๋อ
สิบห้ามีนา
แล้ว แล้วเร็วๆนี้คือใคร
ผมเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวที่อะไรคะ
ยี่สิบเก้ามีนาครับ
อุ้ย
อุ้ย ยังไม่ถึงของ
งั้นก็
ของแจ็คกี้ยี่สิบเก้า
ยังไม่
งั้นก็ยัง
ใช่ไหม
ใช่ครับยี่สิบ
ของ
งั้นไงดีอะ
ฮะ ของ
อย่าพอไหม
เราย้อนหลังให้พี่บูก่อนแล้วกันนะฮะบูฮะ Happy birthday
ครับ
Day
โอ้โห
to you
to you Happy
Happy birthday to you
birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy
Birthday
birthday
birthday อ่ะพี่บูครับ
Happy birthday
Happy
ครับผม
to you
birthday to you Happy birthday นะโบ
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับบูครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวอธิษฐานก่อนนะ
อธิษฐานแล้วเป่าด้วยนะ
อ่าบูเป่า
ได้ครับ
อธิษฐานแล้วเป่าก่อน โอ้โหบู
ดับไหม
อุ้ยดับ ดับเลยเฮ้ยมาถึงเลยอ่ะ
มาเป็น
งงมาก
เป่าอีกทีได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เป่าอีกทีได้ไหมจ๊ะบู เอ้
เอ้
โอเค
ย
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆ
อ่ะพี่ใหม่
มีความสุข
นะครับ
พี่ใหม่
มากๆนะจ๋า
พี่ใหม่ก็พี่ใหม่ก็เตรียมเค้กพี่ใหม่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เนี่ยนะ พี่ก็ไม่รู้พี่ก็รีบเลยเข้าเซเว่นเลย
นี่ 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 อ่ะพี่ใหม่อวยพรอวยพรย้อนหลังวันเกิดให้น้องบูหน่อยครับ
มีความสุขมากๆนะบูขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้มีแฟนเป็นรุ่นพี่
นี
อ่า
่โบ ชอบคนอายุน้อยกว่าหรือว่าชอบคนโตกว่าไหนเล่าซิ
สาธุขอบคุณครับ
ทำ
ผมเหรอ
ครับ
เออ
เท่ากันครับ
เท่ากัน อ
อืมื
ม
ใช่
อ๋อเท่าเท่ากันเท่าไหร่เนี่ย
ฮะเท่าไหร่เท่ากัน
อายุ
อายุ อายุ
อายุเหรอ
อายุ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ผมว่าต้องแบบ ยี่สิบสองครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ยี่สิบสองอ๋อ เฮียยังไงเนี่ย
บูพูดอะไรออกมา ยี่สิบสองเองเหรอ โห บู
ใช่ครับ
พี่ไม่กล้านับนิ้วเลยเนี่ย
เอาแจ็คกี้ดีกว่า
เนาะ
แจ็คกี้ดีกว่า
แจ็คกี้
แจ็คกี้เท่าไหร่นะ
ผมยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้
ยี่สิบเอ็ดปีนี้ยี่สิบเอ็ด
น้องใหม่วันหลังเรา
ดูละครดีกว่า
น้องวันหลังเรานัดไลฟ์กันแค่สองคนก็พอเนาะ
จ๋า
เห็นอายุของน้องๆแล้วเราท้อใจจังเลยอ่ะ อ่ะแจ็คกี้แจ็คกี้อวยพรพี่บูหน่อยครับ
ขอให้พี่บูมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะๆ แล้วก็เอ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผม ขอให้ไม่เครียดนะครับ
ขอบ
นี
ขอบคุณครับ
่
อืมน่ารัก
ส่วน ส่วนของพี่พุทธนะครับ ก็ขอให้น้องบูงานเยอะๆ แล้วก็ดังๆ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ สาธุเร็ว
สาธุสาธุขอบคุณครับ
เย้
ส่วนผมก็ขอให้ละครจังหวะหัวใจนายสะอาดของเรานะครับผม เรตติ้งสูงๆดังๆปังๆเลยครับ
โอ้โห
เย
เย้้
บูบู ตอนนี้ผู้จัดนะตัวลอยติดเพดานแล้วตอนนี้
ฝากแฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
เนี่ยต้องแต่ว่าต้องเปิด พี พี ที วี สามหกรอเลยนะครับสามทุ่มครึ่ง
อ่า
เย้
เก่ง
<laughs>
แล้วก็นอกจาก
ฝากละครด้วยนะ
ดูสดพร้อมๆกันแล้วนะ
คะ
ชาวทวิตนะครับ คืนนี้ก็เจอพวกเราทั้งสี่คนนะครับ ใน Twitter ได้นะครับ แฮชแท็กอะไรนะครับ คืนนี้
จังหวะหัวใจนายสะอาด อีพี
ได้ค่ะ
หกครับผม
อ่า โอเค อีกเก้านาทีครับ
วันนี้คาดหวัง
ละครจะมาแล้ว
ปั่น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 ขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะเราจะ
<laughs>
ดาวีจะต้องไปละดาวีจะต้องไปไปปั่นละดาวีไปแล้วนะ
จะต้องเตรียมตัวแล้วใช่ไหมพวกเราจะต้องเตรียมตัวแล้วเนาะโอเค
ไปปั่นแล้วนะ ใช่ค่ะทุกคน
โอเค ถ้างั้นให้ฝากสั้นๆถึงคืนนี้แล้วกันนะครับ อี พี หก แล้วนะครับ จะได้เห็นอะไรน้องใหม่ก่อนเลยครับ
ความแซ่บค่ะความแซ่บมาก
ความดื้อของเธอด้วย
ฝากด้วยค่ะ
<laughs>
ดื้อมาก
แจ็คกี้ แจ็คกี้
คืนนี้รับรองครับว่าสนุกแน่นอน
นี
บอกเลย
่ อ่า พี่บู พี่บู
ก็คืนนี้ก็จะได้เห็นฉากฟินๆก็อยากให้ทุกคนไปรอดูกันครับ
โอเค ทุกคนครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เผื่อมาไลฟ์พูดคุยกันใหม่เนาะ ถ้าว่างตรงกันเนาะ
ได้ครับ
ใช่ค่ะบ๊าย
คิดถึงนะครับทุกคน
คิดถึงคิดถึงนะคะบ๊ายบาย
คิดถึงเหมือนกัน ครับ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในละครนะครับ
ครับเจอกัน
เจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องใหม่ น้องโบแจ็คกี้
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>